INERT gas ในที่นี้เป็นผู้ชายประเภทที่เฉื่อย ไม่เข้าใจโลก ไม่รู้ทันอะไร ไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่คิดที่จะเข้าใจใครด้วย ผู้ชายประเภทนี้จะต้องให้ผู้หญิงคอยกระตุ้นว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวควรจะต้องไปเจอกันบ้างนะ เฮ้ยคุณจะต้องทักมาหาฉันบ้างนะ เฮ้ยนี่คุณควรจะต้อง action อะไรบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์เราไปต่อแล้วนะ อย่างเงี้ยพวก INERT gas พวก INERT gas คือแก๊สเฉื่อยอ่าผมใช้คำว่าแก๊สเฉื่อย พวกเนี้ยมันจะช้า ความคิด มันจะคิดไต่ตรองไปเยอะมาก เกินคนธรรมดาสามัญ ไอ้คิดแบบนั้นนะนะ มันไม่ได้คิดอะไรในเชิงที่มันโอเคกับความสัมพันธ์อ่ะ มันคิดแบบที่เรียกว่า เอ๊ะมันจะดีไม่ดี มันมันจะเสียโอกาสอะไรไปในชีวิต เออบางครั้งอาจจะแปลได้ว่าเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็ยังลังเลใจ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงกับชีวิตเหมือนกัน แต่บ่อยครั้งครับ ผู้ INERT gas ที่ที่ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะ เออที่ไม่ได้คิดอะไรในสมองเลยอะตามใครไม่ทันอะมันก็จะมาคิดตอนหลังจากเสียผู้หญิงคนนั้นไป อยู่ประมาณหกเดือนขึ้นไปครับนะเมื่อผู้หญิงเขาบอกว่าฉันไม่รอแกแล้ว ฉันไปหาคนอื่นดีกว่า พวกนี้จะคิดได้ครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าในในภาพหัวข่าวหลาย ๆ หลาย ๆ ฉบับนะครับ เออหรือว่าสิ่งสื่อต่างๆ ที่คุณเคยได้ได้รับรู้ก็คือบางครั้งเองผู้ชายบางคนกลับไปหาแฟนเก่าหรือภรรยาเก่าหลังจากเลิกกันมาแล้วเป็นหลักปีๆเลยก็มีเพิ่งคิดได้เพิ่งตรัสรู้เพิ่งตัดสินใจได้อะไรก็ตาม มันเป็นอย่างนั้นครับผู้ INERT gas เหนื่อยอยู่ด้วยแล้วคุณจะรู้สึกทรมานมันมันทำลายความรู้สึกของคุณนะที่คุณอยากจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีมันจะทำให้คุณเหนื่อย เออใครเคยเจอแบบนี้บ้าง